สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสุดยอดเครื่องบินอันโด่งดังของจักรวรรดิญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งจะเป็นลำไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก A6M หรือว่าเครื่อง ซีโร่ ที่เรารู้จักกันนั่นเอง แต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะพูดกันถึงเครื่อง ซีโร่ ธรรมดา เราจะพูดกันถึงเครื่อง ซีโร่ ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาต่างหากทำไมนะครับผมกองทัพอเมริกันถึงได้ครอบครองเจ้าเครื่องซีโร่แล้วก็เอามาใช้นะครับผมเป็นต้นแบบให้กับการผลิตเครื่องบินที่เรียกได้ว่าเป็น Aircraft Carrier Plane หรือว่าเครื่องบินที่ถูกใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ดีที่สุดในช่วงสงครามโลกที่ 2 อย่างเครื่อง F6F Hellcat ใช่แล้วครับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาลำนี้เนี่ยมีเชื้อสายของซีโร่ญี่ปุ่นอยู่ด้วย เรื่องราวของมันจะเป็นยังไงกันนะครับผมทำไมอเมริกาถึงได้เครื่องซีโร่มาใช้ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยเราขอพูดกันถึงเรื่องของเครื่องบินซีโร่กันสักหน่อยนึง เครื่อง Mitsubishi A6M Zero เรียกได้ว่านะครับผมเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของฝูงบินของกองทัพเรือญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 คือถ้าเกิดใครที่เล่นเกมสงครามมาหรือดูหนังสงครามมาเนี่ยก็จะคุ้นนะครับผมกับชื่อของซีโร่หรือว่า Zeke ที่เป็น code name นะครับผมเป็นรหัสเรียกที่กองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยเขาจะเรียกเครื่องบินประเภทนี้ ซึ่งเจ้าเครื่องบินซีโร่เนี่ยนะครับผมมันถูกออกมาใช้ครั้งแรกเนี่ยในปี 1939 ก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่นาซีเยอรมนีเนี่ยได้ทำการรุกรานโปแลนด์ในสมรภูมิยุโรป ซึ่งเจ้าซีโร่ลำนี้เนี่ยนะครับผมถูกผลิตโดยบริษัทหลายบริษัทเลยไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิผู้ให้กำเนิดมันนะครับผมบริษัทนาคาจิมะบริษัทฮิตาชิหรือแม้กระทั่งกองทัพเรือของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ผลิตเครื่องนี้ออกมาเองด้วยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยผมถึงพูดว่ากองทัพเรือญี่ปุ่นตลอดเลยไม่ได้พูดว่ากองทัพอากาศญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีกองทัพอากาศเป็นของตัวเองนะครับแต่ว่าแต่ละเหล่าเนี่ยนะครับผมทัพบกกับทัพเรือเนี่ยก็จะมีหน่วยบินของตัวเองอย่างของอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเรียกกันนะครับผม US Army Air Corps หรือว่า US Navy Air Corps หรืออย่างของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมก็เป็น Imperial Japanese Army Air Force หรือว่า Imperial Japanese Navy Air Force อะไรแบบนี้ซึ่งเจ้าเครื่องซีโร่เนี่ยก็ได้ถูกนำมาผลิตอย่างเป็นทางการเนี่ยตั้งแต่ปี 1940 ถึงจบสงครามปี 1945 ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 18,000 กว่าลำนับว่าเป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นมาเยอะมากๆมากกว่าอากาศยานรุ่นอื่นๆของทางกองทัพญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัดโดยที่ชื่อซีโร่ของมันเนี่ยนะครับผมมาจากไหนกันมันเนี่ยนะครับผมมาจากชื่ออย่างเป็นทางการคือ Navy Type Zero Carrier Base Fighter เลยเรียกสั้นๆนะครับผมว่า Zero หรือว่า Zero เฉยๆซึ่งทางสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับผมก็มีชื่อย่อให้มันอีกว่า Zeke นะครับผมมาจาก ZEKE ซึ่งเรียกได้ว่าประสิทธิภาพของเครื่องซีโร่ในช่วงต้นของสงครามเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดต้องจับมา dogfight กันนะครับผมจับมาบินขับไล่สู้กันกลางอากาศเนี่ยกับเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาตอนนั้นอย่าง P-40 Curtiss หรือว่า P-35 Seversky เรียกได้ว่าซีโร่เนี่ยนะครับผมจะเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยกว่า แล้วก็ถูกใช้งานใน dogfight ได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมความคล่องตัว การหักเลี้ยวต่างๆเนี่ยนะครับซีโร่จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเครื่องยุคแรกๆของกองทัพเรือสหรัฐในสงครามโลกที่2นี่เนี่ยนะครับผมจึงทำให้เครื่อง A6M ในช่วงต้นของสงครามเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจของนักบินกองทัพเรือเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เครื่องซีโร่ที่ไม่เสียหายเนี่ยมาครอบครองนะครับผมมาใช้มาทดสอบแล้วก็มาพัฒนาเครื่องบินของตัวเองได้ยังไงล่ะเรียกได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมการจะหาข้อมูลของเครื่องบินรบของศัตรูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะมันไม่ได้เหมือนรถถังนะครับผมที่พอโดนยิงเสียหายเกินจะเคลื่อนที่ได้เนี่ยพลรถถังก็จะทิ้งรถถังให้เป็นซากอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับศัตรูเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาตรวจสอบเข้ามากู้ซากกลับไปศึกษาได้ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมรถถังในสงครามโลกที่2เนี่ยมันถึงถูกสร้างมาทับกันหลายรุ่นเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวรุ่นนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาชนะรุ่นนี้เดี๋ยวรุ่นนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่สำหรับเครื่องบินเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่กรณีนั้นเพราะถ้าเครื่องบินโดนยิงตกไปเนี่ยการจะ reverse engineering หรือว่าศึกษาวิศวกรรมของเครื่องบินลำนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยมันจึงเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับผมที่จะหาเครื่องบินที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์พอที่จะให้เอากลับไปศึกษาได้เนี่ยโดยที่ซีโร่ที่กองทัพอเมริกายึดมาได้เนี่ยนะครับผมมันคือซีโร่รุ่น A6M2 Model 21 หรือชื่อเล่นของมันเนี่ยนะครับผมมักจะถูกเรียกว่าโคกะซีโร่ซึ่งโคกะเนี่ยเป็นชื่ออะไรนะครับผมโคกะเนี่ยเป็นชื่อของนักบินที่บินเครื่องซีโร่ลำนั้นแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันล่ะโคกะเนี่ยบินเอาเครื่องบินซีโร่มามอบตัวให้กับกองทัพสหรัฐเหรอไม่ใช่นะครับผมเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ในวันที่3เดือนมิถุนายนปี 1942 เนี่ยนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินริวโจพร้อมทั้งฝูงบินของโคกะเนี่ยนะครับผมได้รับมอบหมายภารกิจให้โจมตีท่าเรือของสหรัฐที่มีชื่อว่า Dutch Harbor ที่ตั้งอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะครับผมบนหมู่เกาะอาลิวเชียนเกาะเกาะนั้นมีชื่อว่าอุนาลาสกาไอแลนด์โดยที่ฝูงบินของโคกะเนี่ยนะครับผมประกอบไปด้วยเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโด B5N หรือที่รู้จักกันในชื่อของคาเตะจำนวน 9 ลำและฝูงซีโร่ที่ทำหน้าที่ escort หรือว่าทำหน้าที่บินคุ้มกันเนี่ยนะครับผมจำนวน 6 ลำ การโจมตีเนี่ยนะครับผมได้แบ่งเป็น 2 ระลอก ระลอกแรกในวันที่3เนี่ยนะครับผมก็ได้โจมตีสร้างความเสียหายในระดับหนึ่งให้กับเป้าหมาย ในวันที่2เนี่ยนะครับผมนักบินทาดาโยชิโคกะกับเครื่อง A6M2 ของเขาพร้อมด้วยเครื่อง Zero Wingman อีก 2 ลำนะครับผมที่เป็นเครื่องของนักบินมาโกโตะเอนโดและนักบินซึกุโอะชิคาดะรวมทั้งหมดเป็น 3 ลำเนี่ยก็ได้ทำภารกิจในระลอก 2 นะครับผมโดยการโจมตีใส่ท่าเรือดัชฮาร์เบอร์อีกครั้งหนึ่งแต่ในคราวนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเครื่องบินของโคกะเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับผมซึ่งจากบันทึกเนี่ยมี 2 กรณีก็คือโดนปืนต่ออากาศยานข้างล่างเนี่ยนะครับผมยิงใส่หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือโดนเครื่องบินขับไล่ P-40 ของอเมริกายิงซึ่งจุดที่เขาได้รับความเสียหายเนี่ยมันคือถังน้ำมันนะครับผมที่รั่วทำให้ไม่มีน้ำมันมากพอที่จะบินกลับซึ่งเรียกได้ว่าหน่วยของเขาเนี่ยได้ทำการคุยกันมาก่อนแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดเครื่องบินได้รับความเสียหายแล้วต้องลงจอดฉุกเฉินเนี่ยจะลงจอดที่จุดไหนในละแวกนี้ซึ่งจุดที่พวกเขาเลือกกันมาก่อนเนี่ยนะครับผมมันคือเกาะที่มีชื่อว่าอาคุตันอยู่ห่างไป 25 ไมล์นะครับผมทางตะวันออกของเป้าหมายดัชฮาร์เบอร์ของพวกเขา ซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากจะเป็นจุดลงจอดฉุกเฉินเนี่ยมันจะเป็นจุดนัดพบนะครับผมที่ทางกองทัพเรือเนี่ยจะส่งเรือไอนะครับผมหรือว่าเรือดำน้ำเนี่ยมาเพื่อรับตัวนักบินที่รอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งพอโคกะเนี่ยเห็นว่าเครื่องบินของเขาเนี่ยกลับไม่ถึงเรือบรรทุกเครื่องบินเขาแน่เขาเลยได้ทำการนะครับผมเลี้ยงเครื่องยนต์ไปที่เกาะอาคูตันแล้วก็ได้ทำการลงจอดลงไปที่เกาะนั้นเลยซึ่งข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเกาะอาคูตันเนี่ยพวกเขาคิดกันว่าเป็นพื้นที่ที่มีพื้นดินที่ solid นะครับผมเป็นพื้นดินแข็งแต่กลับกันเนี่ยมันดันนะครับผมเป็นพื้นดินโคลนที่ไม่เหมาะแก่การลงจอดเป็นอย่างยิ่งซึ่งเมื่อเครื่องของโคกะเนี่ยนะครับผมได้ทำการล้อแตะพื้นปุ๊บด้วยความที่พื้นมันเป็นดินนุ่มเป็นโคลนเนี่ยทำให้เครื่องบินของเขาเนี่ยนะครับผมเกิดพลิกคว่ำหงายท้องขึ้นฟ้าไปเลยแต่ก็เรียกได้ว่าเครื่องบินเนี่ยนะครับผมไม่ได้รับความเสียหายสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าโคกะผู้ที่เป็นนักบินเนี่ยคอหักเสียชีวิตนะครับผมจากการลงจอดผิดพลาดครั้งนี้ซึ่งเรียกได้ว่ากองทัพเรือของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมเขาจะมีโปรโตคอลอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเครื่องบินของฝั่งตัวเองเนี่ยต้องทำการลงจอดฉุกเฉินจริงๆซึ่งถ้าที่ลงจอดฉุกเฉินเนี่ยเป็นที่ของศัตรูหรือเป็นที่ที่ contest อยู่นะครับผมเป็นที่ที่อยู่ในสนามรบเนี่ยเครื่องบินลำอื่นเนี่ยนะครับผมจะต้องทำการยิงทำลายเครื่องบินที่ลงจอดฉุกเฉินลำนั้นก็คือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมอย่าให้ศัตรูเนี่ยสามารถกู้เครื่องบินกลับไปได้เด็ดขาดซึ่งนักบินที่มากับโคกะทั้งสองคนเนี่ยนะครับผมก็บินวนอยู่แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีเพราะเห็นว่าโคกะเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกจากเครื่องมาเลยแต่เขาก็คิดว่าโคกะเนี่ยก็น่าจะรอดชีวิตนะดูเครื่องบินไม่ได้ระเบิดซะหน่อยด้วยความที่พวกเขาตัดสินใจนานไม่ได้นะครับผมน้ำมันของพวกเขาเนี่ยก็ใกล้จะหมดเขาก็ต้องกลับไปที่ฐานของพวกเขาเหมือนกันเลยได้ข้อสรุปว่าไม่ยิงนะครับเพราะกลัวว่าโคกะเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่ข้างในนั้นและก็ได้ทำการบินกลับไปนี่แหละครับผมเป็นที่มาของเครื่องบิน ซีโร่ A6M2 ที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้รับความเสียหายเลยจอดนอนแอ่งแมงนะครับผมอยู่บนเกาะอาคูตันซึ่งก็เรียกได้ว่ากว่าที่ฝั่งอเมริกาจะมาเจอเนี่ยนะครับผมมันก็คือ1เดือนหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วเรือลาดตระเวนของพวกเขาเนี่ยนะครับผมได้แล่นผ่านมาที่เกาะนี้แล้วก็เห็นนะครับผมสภาพเครื่องบินของโคกะที่นอนหงายอยู่ปฏิบัติการกู้เครื่องบินเนี่ยนะครับผมเลยได้เริ่มขึ้นในวันถัดไปเครื่องบินเนี่ยนะครับผมได้ถูกขุดแล้วก็ขนออกมาจากเกาะอาคูตันไปยังท่าเรือดัชฮาร์เบอร์นะครับผมแล้วก็ส่งตรงไปยังศูนย์วิจัยของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการซ่อมแซมพื้นฐานแล้วก็เอามาทดลองบินก่อนเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าการทดลองบินในเขตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยเพราะว่าเครื่องซีโร่เนี่ยแหมตอนนั้นยังมีสงครามกันอยู่นะครับถ้าเกิดฝั่งเดียวกันเห็นเครื่องซีโร่บินผ่านมาเนี่ยก็จะถูกยิงได้พวกเขาเลยต้องทำการทาสีทับเลยนะครับผมสีนั้นเนี่ยก็จะเป็นสี blue gray กับสี light ground gray แล้วก็ทาตราของกองทัพสหรัฐไปด้วยเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยมีเครื่องซีโร่ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับผมไว้ใช้ลำแรกซึ่งหลังจากที่นะครับผมทำการทดลองบินแล้วก็ทำการตรวจสอบภายนอกภายในเสร็จเรียบร้อยก็ได้ส่ง Data นะครับผมส่งข้อมูลต่อไปให้บริษัทกรัมแมนที่กำลังสร้างและพัฒนาเครื่อง F6F Hellcat อยู่ให้เอามาดัดแปลงนะครับผมใช้และก็เพิ่มประสิทธิภาพของ Hellcat ให้ดีมากขึ้นก่อนที่จะถูกผลิตนะครับผมส่งให้กองทัพเรือสหรัฐและกลายมาเป็นเครื่อง Fighter Carrier ที่ดีที่สุดนะครับผมใน สงครามโลกครั้งที่ 2 เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเรื่องราวนี้ทุกคนชอบกันไหมครับถ้าชอบใจยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราหน่อยนะครับทุกคนวันนี้ผมขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากฟังเรื่องราวของข้อมูลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์การทหารประวัติศาสตร์อะไรก็ตามหรือเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ